สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอิงครับ มาผมมาพอกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ่น้อยน้องอิงครับ เนี่ยครับพี่น้อง บรรยากาศมืดฟ้ามืดฝนมาแล้วครับ ทาง ไอ้ศรีสะเกษนาสิตกแล้วครับ ตอนนี้คิดว่าน่าจะกำลังไหลมาครับ เนื่องจากเสียงฟ้าฮ้องชัดขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อากาศเริ่มเย็นขึ้น มีลมเย็นขึ้นครับ นี่ มาแล้วมันมาแล้วมื้อนี้น่าสิตกเบิ่นมื้อครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศแล้วพายุเข้าแล้วได้เวลาของชาวนาแล้วครับ ตกมาแห้งๆเด้อสิได้มีปลาให้ใส่เบ็ดมีน้ำให้ใส่เบ็ด บรรยากาศดีแฮงพี่น้องเอ้ยยามเช้าสิตื่นขึ้นมาสูดอากาศ ตื่นขึ้นมาสูดอากาศยามมื้อเช้านี่สุดยอดแล้วครับ เอ้าไอโดไปไสไอโดไปไส <laughs> ดุกดิก ดุกดิก เข้ามา อืม อย่านะอย่านะ เดี๋ยว ต้องไปนั่งเล่นหน้าบ้าน นะพี่ นี่ ปวดโดมันไปหยอกกับหมู่มันโอ้ย โอ้ย เห็นเขาแล้วแล่นใส่ <laughs> ทำทา ตัวทอกำปั้นนี่ ปวดไม่ใหญ่แล้วก็มาตัดเขาเรา อืม อ้ายสองคนเฮ็ดหยังกัน หือ เออ ไปละไปละ โดข้าไปก่อนนะ บรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ โอ้ย เหี่ยวใส่ซะเลยนี่ อืมโอ้ยโอ้ยกินกินกินแปลกๆกินแปลกๆโอ้ยไอ้โดมาเหี่ยวใส่หญ้าจังได้บักลาสินอนเล่นอยู่ โอ้ยกินเหี่ยวไอ้โดเหม็นเหม็น เหม็น เหม็นมึงก็ยังไปดมเอาอยู่เนาะบักหำ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้โดไปกินหยังมา เป็นหยังกินเหี่ยวไอ้โดคือกินแนวนี้หืม ไอโด พ่อหมู่ละลืมหน้าเลยน้อหือ พ่อหมู่ละหลงน้องหลงนุง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไอ้หนู เมื่อดุกดิกเจอกับตูหลู อืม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  ตูหลูสู้คืน อืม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  เป็นหยอกกัน อืมอืมอืม อืม อืมนะ อืม ตูรู้วะใส่นี่หยอกได้ ใส่บักโดว่าเอา อืม อืม ไปใส่ละมันนี้ กลับมาเลย เอาเอาจะนำเขาลงปลาเขาระบาดนี่ โอ้ย ลูกเด็กเอ้ย มาพี่ ดิก พูดไอโดนั่งอยู่พุ่น ปูเกี่ยวหญ้าให้งัว ไปรออีหยังอีกอยู่หันนั่น เอาไอโดมาแล้วดิกไอโดมาแล้ว เอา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  โดพาน้องเล่นอยู่นี่ นั่นละพาน้องเล่นอยู่นี่ ไผว่าโดไผว่าบ่ไผว่าบ่ฮักโดเนาะ โดก็เป็นตาซังคือเก่ามันนั่นล่ะ เอา อ้าวกัดคอ กัดคอ มันน่ะ โอ้ยเล่นจนเศร้าแหบๆก็คือเก่าพี่น้อง เล่น <laughs> เล่นจังไดก็เมื่อยปานใดก็ยังเล่นคือเก่าเลยบ่แม่นหยังเด้ เบิ่งติล่ะ เบิ่งเพิ่น โดมาพี่โด เข้ามานี่ เออเล่นอยู่ใกล้ๆถนนแน่ เดี๋ยวกระโดดคูบบ่ทัน โดว่าโอ้ยรำคาญบักน้อยๆดิ นั่นได้นอนเล่นอีกแล้ว <laughs> เบิ่ง เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง เออไป ไปจัดการตูรูแล้วก็มาจัดการไอ้โดต่อ อ่าเป็นไดเป็นได หูฤทธิ์บักน้อยๆยัง อ่าเป็นได นี่แน่นี่แน่นี่แน่ <laughs> เดี๋ยวจักหน่อยก็สิมีตูหลูมารวมแจม สามเกอเจอกันเป็นกิ้งจังซี่นะครับพี่น้อง สามเกอเจอเป็นกิ้ง มาอยู่นำกันบ่ได้กิ้งเล่นกันกิ้งกันเล่นนะเบิ่งแน่โด โดโดคือมอมแมมแต่โด โอ้ยเห็นสภาพโดแล้วรับบ่ได้พี่น้องเบิ่งแน่ เบิ่งบักน้อยๆก็เล่นอย่างเดียวเลยเบิ่งแน่ เบิ่งเบิ่งเพิ่นปวดเบิ่งเบิ่งเพิ่นปวดเบิ่งเพิ่นปวด ขากบ่ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานหลังบ้านเนาะครับเนาะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับช่อง ทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิงครับแล้วก็ช่องประวันปานางแม่บ้านน้องอุ๋งอิงเนาะครับเนาะฝากเบิ่งโฆษณาบ่กดข้ามโฆษณาครับเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ